สวัสดีครับพบกับเกม Syphon Filter สาม ใน part ที่ สิบแปด แล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วอชิงตัน ดี ซี อาคารพิจารณาคดีวุฒิสภา เรื่องราวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อวินส์แฮนเดนเปิดเผยว่าเขาคือผู้นำกลุ่ม Shadow Arm Consortium ที่บริหารหน่วยงานนี้มาตลอด เขาถูกสังหารโดยมาล่าอาลามอฟ เกรฟขอให้เทเรซ่าอยู่ที่ห้องนี้ก่อน เพราะมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหลายคน ในขณะที่เกรฟกำลังไล่ตามมาล่าไป แต่สถานการณ์กลับซับซ้อนขึ้น ระเบิดไวรัสถูกวางไว้ทั่วอาคาร และวิธีเดียวที่หยุดพวกมันได้คือต้องเอารหัสปลดอาวุธจากสำนักงานของแฮดเดนในขณะเดียวกันเจ้าที่กู้วัตถุระเบิดของ ดี ซี ก็ถูกกลุ่มก่อการร้ายโจมตีจากทุกๆที่ในอาคารในขณะที่มาล่าก็หนีไปได้เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์แบบนี้เรียกว่าชิบหายฉายที่นี่ เกฟเจ้าที่สองคนถูกจับเป็นตัวประกันในล็อบบี้ของ วุฒิสภา
Copy that. On my way.
รับทราบ
I thought you were keeping track of Aramov.
ผมกำลังไป ผมคิดว่าคุณกำลังตามอารามอฟ อยู่เธอมาทำอะไรที่นี่กันแน่
What the hell is she doing here?
ฉันตามเธอไปไม่ได้ ในขณะที่กำลังให้การใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่เธอกำจัดแฮเดน เราสันนิษฐานว่าความเป็นผู้นำในกลุ่มกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องการเธอเป็นๆ
Agreed.
โอเค เทเรซ่า
Teresa, you wait here for our backup.
คุณอยู่ที่นี่แล้วกัน
I'm going after Aramov.
เรากำลัง เสริมผมจะตามล่าอารามอฟเอง โอเค ตามนั้น โอเค Objective Update เราดูก่อนว่ามาให้เราทำอะไรบ้าง ก็จับตัวมาล่าอารามอฟให้ได้ แล้วก็ไปช่วยเจ้าที่ที่ถูกจับที่อยู่ที่ล็อบบี้นะฮะ ตอนนี้มีแค่นี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งที่ผมอยากรู้คือ แผนที่มีไหม เอ้ย มีอยู่ แบบนี้ถือว่าโอเค เราควรจะวิ่งขวา เจอทางแล้วขวาสุด ดูอาวุธสิ อีพก อย่างเดียวล้วนๆ นี่ นี่นี่ เสื้อเกราะ ตึบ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  เคลียร์ โดนไปหลายเม็ดเหมือนกัน นี่นี่ โอเค เท่ากับในนี้แม่งมีเสื้อกด เสื้อเกราะ เสื้อกดอะไร จี สิบแปด กดเปลี่ยนปืนไม่ได้อีกแล้ว ไอ้กล้วยปิ้ง สามสิบสามนัด อ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นปืนแบบรัวเร็วใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ ผมยังใช้กระบอกเดิมอยู่ไอ้สัตว์ผมเปลี่ยนแล้ว จี สิบแปด เออ ต้องกระบอกนี้หนู เฉียวมาก็เฉียวไป เอ่อ ผมว่าผมเข้าไปตรงๆไม่ได้แน่ พอเมื่อกี้เราลองเข้าไปตรงๆแล้ว โอเค เราใส่ปืนกระบอกใหม่แล้วดูแผนที่ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปตรงนั้นเลยมันไปไม่ได้เว้ย หรือไปได้ ไม่ได้ มีในมุมอะไรที่ทำให้เราเข้าไปตรงนู้นไม่ได้ เราเข้าไปห้องนั้นไม่ได้เลยฮะ คือเข้าไปปุ๊บตัวประกันโดนยิงเลย ผมไปสำรวจแถวนี้ก่อน ผมอาจจะตกหล่นอะไรไป หรืออาจจะมีช่องทางทางอื่น ช่ององค์ช่องแอร์ให้เราแบบแอบมุดเข้าไปได้อะไรเงี้ย นี่ดูนี่ เฮ้ยคุณเล่นเกมสายลับเกมใหม่ที่ออกปีหน้ายัง ผมเกลียดเกมพวกนั้นนะมันไม่สมจริงเออมาสู้เกมนี้ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> บทสนทนาแม่งจิกกัดวงการเกมนิดนึง เราต้องอาศัยนี่แหละ ช่องลมคือถ้ามันไม่บอกใบ้เนี่ยผมไม่เห็นจริงๆนะฮึบ มุดช่องลมอีกแล้วแม่งเหมือนภาคก่อนเลย ในช่องลมมุดเร็วมาก เออแต่จะมีจังหวะจึกๆให้ ลดอาการมึนกระบาลตอนมุดไปได้ประมาณ ประมาณหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เอาแล้ว มุด กึ๊บ โอ้ของดี เค สาม จี สี่ Gate Control เอาละเปิดประตูได้ ผมควรจะต้อง ใช้ เค สาม จี สี่ เอช สิบเอ็ด ไม่เอาอะ ปืนอะไรวะ หน้าตาประหลาดประหลาด นี่แหละ ของดีที่คุ้นเคย ขออย่างเดียวอย่าลุมเยอะ นี่นี่ฮุจกู ฮุจกู จืด โอเคเคลียร์ เรามาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเรามาโผล่ตรงนั้นใช่ไหมห้องประชุมก็ยังคงอยู่ตรงนู้น reload ก่อน ผมเช็คอีกทีหนึ่ง map อ่าตอนนี้เราสามารถเปิดประตูเข้าไปได้แล้ว เราควรจะไปดูเลยไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนขออีกที อ่ามันมี objective ไม่อะยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ประตูมันน่าจะเปิดแล้วป่ะ เออฮะ อ่าเจ้าที่รู้จับเอ้ยดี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 เคลียร์ อุ้ยดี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 หมดยัง โอ้ยไอ้ที่นี่โผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ใกล้มาก ดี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  ดีดีดี เคลียร์
Thanks for the rescue.
ขอบคุณที่ช่วยนะ
How many bombs are we dealing with?
ไม่เป็นไร เราต้องจัดการระเบิดกี่ลูก
Twenty.
ยี่สิบ
Detonate in five minutes
แล้วมันจะระเบิดในห้านาทีเว้นแต่ว่าเราพบรหัสยกเลิก
find the cancellation. Damn. I'll get you that code.
บ้าเฮ้ย ผมจะหารหัสนั่นให้คุณเอง พ่อมึงตายวางทีเดียวยี่สิบลูกใครจะไปกู้ทันไอชิบหาย ชิบหอย ชิบหอยจริงๆ เอาละ นี่คือไฟล้วนๆใช่ไหม เอาละผมช่วยได้แล้วต่อไปก็คือผมจะต้อง อจับมาล่าอารา มอฟให้ได้แล้วก็ ต้องทำการ หาโค้ดเพื่อยกเลิกระเบิดนะฮะปลดระเบิด วิ่งไปไหนเนี่ย โอ้ในนู้นใช่ไหมตืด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 โอเคค่อยไปดูแผนที่เอา อีกทีหนึ่ง ไป ปัญหาคือตอนนี้เราไม่มี เค สาม จี สี่ แล้วกระสุนมีจำกัดมาก เราไม่ควรจะห้าวมาก เออเราไปทางนู้นมาแล้วใช่ไหม เก็บมาล่าและลูกน้องของเธอยึดรถไฟใต้ดินเอาไว้ พวกเขาคงวางระเบิดเอาไว้ทุกที่แน่เลย
If I find the cancellation code,
ถ้าผมเจอรหัส ยกเลิกแล้วก็
all those bombs will be useless
ระเบิดจะกี่ลูกก็ไร้ประโยชน์ ผมพนันได้เลยว่าแฮดเดนคงจดเอาไว้ในสำนักงานเขา โอเคเราต้องไปตามหาสินะ นี่แหละ ภาระกูไม่ใช่ภารกิจฮะนี่เสียงคนวิ่งนี่แน่นี่นี่แน่นี่นี่แน่ นี่นี่แน่นี่นี่แน่หยอดแบบใจเย็นด้วย ล่วง มีอะไรเอ่ยพวกนี้ใช้แต่ จี สิบแปด ทั้งนั้นเลย เช็คแผนที่อีกที ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าอ่าถูกแล้วข้างหน้าเลี้ยวขวาใช่ไหม แต่กระสุนเราเริ่มมีน้อยเนี่ย จี สิบแปด เยอะมากเอามาใช้ อ่า เท่ากับเราต้องเล็งกระบาลเอง พึ่งพาตัวเอง อ้าวเข้าไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยลองเช็คไล่เช็คแถวนี้ดูก่อน มีลิฟต์ ใช่เหรอ ไหนดูแมปดิ เอ่อมีห้องฝั่งซ้ายด้านในลองไปเช็คอีกทีหนึ่ง ก่อนจะเข้าห้องนี้ ยังไงซะห้องนี้เราคงต้องมาอยู่แล้ว ปัญหาเดียวคือเราเข้าไม่ได้นี่นี่มันจะมีห้องสองฝั่งนี้ ห้องน้ำเราเข้าไปแล้วใช่ป่ะ ฝั่งนี้ล่ะ ดี โอเคเคลียร์ เอาอีกแล้วเราต้องพึ่งช่องลมตรงนี้อีกแล้ว หรือมันไปบรรจบที่เดียวกันวะ น่าจะไม่มั้ง ถ้าบรรจบที่เดียวกันนี่ฮาเลยนะ ที่เดียวกันอ๋อนี่ไงมาโผล่อีกห้องนึง ตึ๊บ
Mujari, I got the cancellation code.
ได้รหัสแล้ว
It's six two four nine three.
หกสอง สี่เก้าสาม
Get the code to the bomb disposal unit ASAP.
ส่งรหัสไปให้ หน่วยกำจัดระเบิดให้เร็วที่สุดโอเครับทราบ ปลดระเบิดเรียบร้อย อ่าฮะอ่าฮะ เอ้ย
Don't let him get to Aramov!
เอ้ยหุยเชี่ยมันมาจากมันอยู่ในห้องกับกูตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โห โอ้โห เก็บ ตอนนี้สมุนของมาล่ากำลังเหวอมาก ระเบิดถูกทำลายแล้วและตอนนี้พวกเขากำลังจี้รถไฟใต้ดินเพื่อหลบ หนี
How do I get down there?
ผมจะลงไปที่นั่นได้ไง มีลิฟต์ในอาคารตัวหนึ่งที่จะพาคุณลงไป
I'm on my way.
โอเคผมกำลังไป บอกทางเสร็จสับเอาจริงผมเจอก่อนอีก ขอนะจ้าเสื้อเกราะ ดีเด้ดีแน่ ผมเจอก่อนแล้ว ผมเจอจากการหลง <laughs> ไปจ้าปาใจ กดลิฟต์จะกรุ๊ป
You will never stop me, Logan. I've
หยุดฉันไม่ได้หรอกโลแกน ฉันมีระเบิดเหลืออีกลูกหนึ่งและรถไฟที่เต็มไปด้วยตัวประกัน ห้าวจริงๆแม่หญิงคนนี้ ใส่ส้นสูงโดดข้ามทางรถไฟเฉย หลังจากมองเท่งไปหนึ่งรอบพบว่าควรจะใจเย็นและไล่เก็บฝั่งนี้ก่อนดิโอเคเคลียร์สองตัว ไม่ใจร้อนเลย ข้ามมากูหยอด ได้ยินหลังเข้า ดิ ดิ ใจเย็นจริงๆ อุ้ย ดิดิดิ ดิ โอเคหยอดเฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวดิให้กู reload บ้างเออ มึงยิงกันยังยิงกันยังไงไม่มี reload โอ้ย โอ้ย ผมสุภาพปานีตอะไรตรงนี้ อ๋อคือรถไฟแล้ว ขึ้นทันใช่ไหม อ่า Capital Treason ประมาณว่าการทรยศต่อชาติอะไรทำนองนั้นโอเคฮะงั้น mission ต่อไปเราจะไปต่อกันใน part หน้าแล้วกันแล้วเจอกันเนื่องจากว่าช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะฮะถ้าหากผู้ชมท่านใดที่พอจะมีกำลังก็ขอเชิญชวนให้ร่วมกันกด Super Thanks นะครับซึ่ง Super Thanks นี้ก็จะมีหลายราคานะฮะตั้งแต่ สี่สิบ บาทยาวไปเรื่อยๆนะฮะหรือถ้าต้องการส่งเกมมาให้ผ่านระบบ Steam ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ทางด้านใต้ของคลิปนะครับซึ่งช่องทางนี้ก็จะช่วยให้ผมสามารถทำช่องแบบนี้ต่อไปได้ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญครับผม